อันอันนี้ ลูกพี่ลูกพี่ อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยววางท่อใช่ไหม
อันนี้ปากว่าความครับท่อจะไม่ได้ลง
อ๋ออ๋อท่อยังไม่ได้ลงเพราะเพราะเห็นว่าลูกช่างช่างอะไรหัวหน้าช่างที่ชื่อชัยจะโทรหาเลยยังไม่ได้โทรหาเลย
ต้องวางท่อด้วย
อะไรนะ
ต้องวางท่อด้วย
วางท่อด้วย
ครับผมผมผมไอ้คุยกับลูกพี่
อ๋อเดี๋ยวลูกพี่เขาบอกเขามีเบอร์เจ๊อยู่แล้วนี่ เออเออ โอเคอ๋อแต่วันนี้ตั้งเสาก่อนใช่ไหมอ่าโอเคครับครับผม